นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิโลมาจติอนุปติฐานังวุตโยคโตอุมาหรณะ จุติปฏิสนธิอนุปติฐานังวุตโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปกันบ่ไม่ได้สำเร็จ อาจริยะพึงหมาจิ้งจกมหาโภคทรัพย์ในที่นี้สิทธิติย่อมสำเร็จอิติ ด้วยประการดังนี้พุทโธเมนิสิทธิเมสิเสยัญญังเมโทตมังยัญญะสัทธาเทวมนุสสานะยัญญังเพทันโตสังฆังสรนังคโตยัญญังเมธรรมหิติโก อิติปเรติยันโนยัตนังยติยัตสิริวันโนเอวังโหนตุสัพเพสัตตาสุขาโหนตุทวาทตังมะอะอุเอหิพันธังอัคลาสัญญาโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาอาระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะคนทั้งหลายรักกูสมาคตา โสทายะอมศรีเจริญสวัสดีหน้ากูงามเหมือนพระจันทร์มาวันเพ็ญคนเห็นคนรัก คนเห็นคนทักคุ้นเคยเดชะพุทธเจ้าตรัสว่าเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพิศวาสหลงไหล พิสมัยแนบเนื้อใจจิตคิดถึงเพลาคลึงวิญญาวิชาสัมปันโน ยะทาโสสัพเพชนาพระหูชนานะเมตตาโมกรุณาพุทธเป็นที่รักทาให้ประจักษ์ยะหันตวาทาเมามัวพุทธพาวตัวมหากูโมมาสมสู่ณรักอยู่จนวันตายอิทธิปุจิตังสัพพสุขังจะมหาลาพังสัพพะโกรทังวินาศสันติอิทธิโยตรุโนชาโตเอหิสมาตมะเอหิปุริโสอิทธิจิตตังมะมะสันติกังปิยังมามะอรหังสุกโตภควานะเมตตาจิตตังปิยังมะมะนะชาลิติพลิราชาสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตาสัพพลาภาปิยังนัมมานะมั่งนะมีนะเป็นเศรษฐีนะมั่งมีนะอุงปิยาวาเยปิเยสวาหุง เจริญสุข ไม่มีคาถาเลยครับอาจารย์เดี๋ยวท่านที่จบครับ